สวัสดีค่ะพี่ขวัญ KNcrazy ค่ะตอนนี้ค่ะแล้วก็มาอยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าเมื่อมีอุปกรณ์แตงโมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเอาชีวิตรอดกับอุปกรณ์แตงโมกันนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาตามดูกันดีกว่านะคะ ว่าอุปกรณ์แตงโมนะคะ จะมีความสามารถยังไงกันบ้างนะคะทุกคน โอเค ไปดูกันเลย ซึ่งบอกเลยนะคะว่าพี่ขวัญโชคดีมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเรานะคะ เกิดมาที่หมู่บ้าน พี ซี พอดีนะคะทุกคน และมันมีป่า jungle อยู่ด้วยนั่นเองนะคะทุกคนโคตรโชคดีอะถ้าเกิดเราเจอป่า jungle นะคะ เราก็จะเจอแตงโมนั่นเองค่ะทุกคนยูฮูโคตรโชคดีอะบอกว้ายโอ้โอ้โหโอ้โหทุกคนทำไมหมู่บ้านนี้มันน่ากลัวจังเลยอะโหมีขั้นกลางด้วยบอกว่าเลวีนอะโอ้โหแล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ยขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ยทุกคนไม่มีที่ขุดอะ ไม่มีที่ขุดอะต้องจูขึ้นไปเหรออ้า สวยแล้ว ไม่งั้นคือบอกเลยว่าใช้ชีวิตอยู่ยากลำบากแน่ๆเลยอะโอเคขึ้นมาละไปดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปตามล่าหาแตงโมกันดีกว่านะคะโอ้โห ตรงนี้เป็นถ้ำอีกเหรอเนี่ยโอ้ my god น่ากลัวมากๆเลยค่ะทุกคนแตงโมอยู่ไหน <laughs> แตงโมอยู่ไหนเนี่ยนี่คือป่า jungle แล้วนะคะทุกคนนี่มันป่า jungle แล้วนะไม่มีแตงโมจริงๆเหรอแตงโมแอบซ่อนอยู่ตรงไหนทุกคนเราต้องตามล่าหาแตงโมให้เจอนะคะเฮ้ยมีรอดอยู่ตรงนี้แต่ว่ายังไม่ต้องการค่ะทุกคนวันนี้เราจะเอาชีวิตรอดด้วยอุปกรณ์แตงโมนะคะเราก็ต้องหาแตงโมให้เจอนะคะทุกคนโอ้ยแตงโมอยู่ไหนเนี่ยเจอแต่น้องวัวทุกคนตอนเนี้ยโอเคเราจะวิ่งหาแตงโมให้เจอนะคะโอ้ป่า jungle ก็จริงนะทุกคนแต่ว่าหาแตงโมไม่เจอเลยอะ <laughs> แตงโมอยู่ไหนเนี่ยวันนี้เราต้องคงคอนเซปต์ต้องกินแต่แตงโมเท่านั้น <laughs> กินแต่แตงโมใช้แต่ของแตงโมเออเฮ้ยมันต้องมีแล้วนะแตงโมเนี่ยสวัสดีแตงโมอยู่ไหนอ่ะ เมลอนเมลอนอยู่ไหนจ๊ะอ่าฉันเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ใช่แตงโมเลยอ่ะโอ้ยทุกคนเราจะหาแตงโมเจอไหมเนี่ยเป็นไปได้ไม่เจอแตงโมเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย อุ้ยเจอแล้ว แตงโมอ่ะ มีมีแค่เดียวเองเหรอโอเคโอ้ได้มาแค่สี่ชิ้นเองอะทุกคนมีอีกไหมเดี๋ยวเราขอหาแตงโมให้มันแบบเยอะๆก่อนเฮ้ย เราเจอนี่ด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเออไอไอปราสาทใช่ปะเออปราสาทปราสาทเจอปราสาทแต่ว่ามีแตงโมอีกไหมเอ้ยมีนี่ไงมีแตงโมตรงนี้ค่ะทุกคนเฮ้ยเยอะเลยแตงโมตรงนี้เยอะเลยโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดไม้เลยแล้วกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำอุปกรณ์แตงโมกันดีกว่า ตัดไม้ตัดไม้โอ้โหตอนนี้คือหิวมากอะทุกคนหิวสุดๆอะหิวมากๆเลยเนี่ย อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาทำโต๊ะคราฟกันเลยนี่ได้โต๊ะคราฟแล้วค่ะทุกคนเราก็จะมาทำเออเอาเป็นขวานแตงโมก่อนละกันนะคะทุกคนขวานแตงโม นี่ชาดาอุ้ยทุกคนดูขว แตงโมดิอุ้ยน่ากินอยู่นะทุกคนดูแตงโมดิน่ากินมากเลยอ่ะฮะขอกินได้ปะกินได้ปะอ๋อกินไม่ได้ทุกคนตอนแรกคิดแบบจะกินขวานแตงโมได้ค่ะ กินไม่ได้นะคะทุกคนเขาบอกว่าเมื่อไรนะคะที่เราทุบแตงโมนะคะทุกคนด้วยขวานอันนี้นะเราจะได้แตงโมทั้งหมดเก้าชิ้นค่ะทุกคนเฮ้ยใช่หรอเก้าชิ้นเลยหรอคือพยายามจะกินเอาเข้าปากกินไม่ได้ไหนมาดูดิทุกคนถ้าเกิดเราแบบว่าตัดแตงโมนะคะเราจะได้เก้าชิ้นเลยหรอลองดูดิได้เก้าชิ้นจริงปะเฮ้ยจริงเมื่อกี้ใช่ปะพี่ใช้มือทุบใช่ไหมทุกคนมันจะได้แค่สี่ชิ้นนะคะแล้วก็เมื่อกี้เราคราฟเป็นขวานไปแล้วนะคะทุกคนมันก็จะเหลือหนึ่งชิ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นใช้ขวานนี้นะคะเราจะได้แตงโมทั้งหมดเก้าชิ้นจริงๆด้วยถ้าเกิดเราใช้มือทุบนะคะทุกคนนี่ลองดูนะนี่จะได้มาเป็นอ๋อมันสุ่มมาทุกคนเอออันนี้เราใช้มือทุบเราได้มาสามนะคะทุกคนโอ้แต่ถ้าเกิดใช้ขวานแตงโมนะคะเราจะได้ทั้งหมดเก้าชิ้นโอ้ดูดิแตงโมเพียบเลยโอเคค่ะทุกคนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำที่ขุดแตงโมดีกว่านะคะนี่เฮ้ย melon pickaxe นั่นเองนะคะทุกคนเฮ้ยหน้าตามันแบบเป็นเหมือนแตงโมแบบชิ้นใหญ่เลยอะทุกคนดูดิ <laughs> น่ากินเนอะสีมันเหมือนแบบชุดพี่เลยอ่ะอ๋ออันนี้เขาบอกว่าอะไรบ้างอืม edible kush to eat คืออะไรอ่ะคือมันสามารถกินได้จริงๆหรอมันกินไม่ได้เนี่ยตอนนี้หิวด้วยเนี่ยกินไม่ได้กินยังไงไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคค่ะทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาคราฟเอ่อเป็นที่ขุดดินแล้วกันค่ะเป็นที่ขุดดินแตงโมนี่อุ้ยมาแล้วค่ะทุกคนเป็น shovel นั่นเองนะคะเป็นแตงโมแบบนี้ทุกคนดูดิอุ้ยน่ากินอยู่นะอันนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าอะไรค่ะทุกคนเหมือนว่าจะกินได้เฉยโอเคต่อไปนะคะเป็นที่ทำฟาร์มแตงโมแล้วกันนะคะทุกคนนี่ได้มาแล้วค่ะทุกคน melon hoe นั่นเองนะคะอุ้ยหน้าตาก็ดูดีอยู่นะทุกคนดูดิน่ากินทุกอันเลย <laughs> อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราขุดพื้นนะคะทุกคนมันสามารถที่จะมีแบบเอ่อเมลอนมาได้เลยเหรอใช่เหรอหมายถึงว่าแบบมีเมล็ดเมลโอ้ยนี่ไงอุ้ยจริงอะทุกคนคือแบบเราแค่พรวนดินนะคะแต่ว่ามีนี่เหมือนเราแบบปลูกแตงโมไปในตัวเลยค่ะทุกคนเราไม่ต้องหาเมล็ดมาปลูกเลยทุกคนเราแค่พรวนดินแค่นี้นะคะอ้าวอ๋อนี่ไงนี่ไงมันก็จะมีบ้างนะทุกคนมีบ้างไม่มีบ้างเป็นเรื่องปกติเอ้ยแต่ก็ถือว่าดีค่ะทุกคนเราก็คือแบบว่าไม่ต้องมานั่งปลูกแบบเมล็ดแตงโมเองนะคะทุกคนแค่พรวนดินอะเฮ้ยโคตรดีอะโอเคค่ะทุกคนต่อไปนะคะน่าจะเป็นดาบเมลอนนั่นเองนะคะทุกคนนี่หุยดาบเมลอนโอ้โห เป็นเหมือนแบบแตงโมชิ้นยักษ์เลยอะทุกคนดูดิ ใหญ่มาก อุ้ยใหญ่มากเลยค่ะทุกคนใหญ่จริงๆค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะกินแบบพวกอุปกรณ์พวกนี้ได้ทุกคนกินไม่ได้ <laughs> กินไม่ได้โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะกินแตงโมค่ะทุกคน <laughs> ขอกินแตงโมก่อน อ่าฉันหิว นี่วันนี้คงคอนเซปต์ค่ะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราจะใช้ขวานไปทุบแตงโมก่อน จะได้มาเก้าชิ้นอ๋อชิลชิลมากค่ะทุกคนได้แตงโมมากินคือเยอะมากเลยตอนนี้เออหมดแล้วเหรอโอ้ยนี่ไงยังมีอีกค่ะทุกคนแตงโมยังมีอีกนะโอเคเราจะเก็บให้หมดฮ่าฮ่าเราจะเก็บให้หมดเลยหูดูดิทุกคนชิลมากถ้าเกิดเราใช้มือทุบใช่ปะมันจะได้นิดเดียวอ่ะแต่ว่าเราใช้อุปกรณ์แบบแตงโมเราก็ได้แบบเยอะมากเลยทุกคนดีมากโอเคเดี๋ยวเราจะไว้เดี๋ยวเราจะลองไปเข้าอันนี้นิดนึงแล้วกันนะขอไปแบบว่าสำรวจนิดนึงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยไหนดูซิในกล่องในกล่องมีทองครับในกล่องมีทองแล้วก็มีเนื้อซอมบี้คือของมันแบบน้อยมากเลยทุกคนของมันไม่ค่อยดีเลย <laughs> ของมันมีแค่นี้แหละไปแล้วเดี๋ยวเรารอกลางคืนนะคะทุกคนเฮ้ยกลางคืนแล้วจริงด้วยกลางคืนแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะได้ใช้ดาบเมลอนตีนะคะทุกคนโอ้ยแต่ว่า damage แค่ห้าเองอะทุกคน damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าได้อยู่ค่ะทุกคนมันเป็นแบบถือว่าเป็นอุปกรณ์แตงโมที่แบบน่ารักมากเลยทุกคนน่ารักสุดๆฮิฮิ ไหนดูซิ monster ก็มาดิ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่าด้วยดาบแตงโมของเราจะพิชิตซอมบี้เองบอกเลยมาดิซอมบี้นี่แน่จะดาบแตงโมนี่แน่ เออเอ้ยโอเคค่ะทุกคนสี่ทีตายนะคะดาบแตงโมของเราบอกเลยว่าโหดมาก <laughs> เฮ้ยอุปกรณ์แตงโมคือถือว่าดีนะทุกคนมันแบบมันถือว่าสร้างสีสันให้กับเกม Minecraft เลยอะสุดๆอะเอ้ยมาอีกแล้วมาสองทีสามทีวะสี่ทีเป็นไงล่ะ ดาบแตงโมของฉันน่ะมันโหดมากเลยนะรู้มะ <laughs> เฮ้ยหิวอีกแล้วทุกคนหิวเขาบอกว่าเราต้องหมอบกินนะทุกคนมันแปลว่าหมอบกิน <laughs> คืออะไรอ่ะถ้าสมมติเราหมอบกินได้หรองั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำไม่นี่ทุกคน trapdoor เออเราต้องทำ trapdoor หรือว่าเขาจะโกหกเรา <laughs> เขาจะโกหกเราหรือเปล่านี่มาแล้วค่ะทุกคน trapdoor มาละอ่าเดี๋ยวเราก็จะ เข้าไปอยู่ใต้ trapdoor นี่คือเราหมอบแล้วนะทุกคนเห็นไหมว่าพี่หมอบแล้วนะพี่หมอบแล้วพี่ก็เราจะลองกินอันนี้ละกัน melon shovel เอ้ยยังกินไม่ได้สิยังไม่หิวอะดิเดี๋ยวไปทำให้ตัวเองหิวแป๊บนึง
A few moments later.
หรือว่าเขาจะโกหกเราหรือเปล่า ฮึบอ่าเราหมอบแล้วทุกคนเราหมอบแล้วนะเราหมอบแล้วนะลองดูดิเราจะกินได้จริงหรือเปล่าค่ะทุกคน อ้าว <laughs> ไม่เห็นจะกินได้เลย เนี่ยกดคลิกขวา เฮ้ย เฮ้ย คลิกซ้ายเหรอ ไม่ใช่ คลิกซ้ายมันเป็นเหมือน เออ เออ มันเป็นเหมือนการขุดอะทุกคน ปกติเรากินมันต้องกดเออคลิกขวาอยู่แล้ว นี่มันกินไม่ได้อะมันกินไม่ได้ อันนี้คือขุด อันนี้คือขุด แต่มันบอกไอ้ edible นะคะ ทุกคนก็คือสามารถกินได้นะคะ ทุกคน แต่ว่านั่นแหละพี่พี่ลองแล้ว แต่ว่ามันกินไม่ได้ <laughs> มันกินไม่ได้แล้วก็หมอบแล้วเนี่ย ต้องหมอบขนาดไหนอีกเนี่ย เสือหมอบเหรอ นี่คือเราก็หมอบแล้วแต่กินไม่ได้ <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะมาปลูกแตงโมให้คนในหมู่บ้านกันดีกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอนอน ขอหาเตียงนอนหน่อย ว้าเขานอนอยู่ <laughs> เขาก็นอนอยู่แต่ไม่เป็นไร เราขอแย่งเตียงแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอแย่งเตียงแป๊บหนึ่งนะ มาฉันจะนอนแล้ว ฝันดีนะจ๊ะ เฮ้ สวัสดี โอเค หมู่บ้านพวกนั้นไม่มีแตงโมกินกันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวฉันปลูกแตงโมไว้ให้กินแล้วกันนะ อ๋อ ปลูกตรงไหนดีน่ะ อืม ตรงนี้เป็นฟาร์มของพวกนายอยู่แล้วสินะ ฉันต้องหาน้ำมาให้พวกนายอีกไหมเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวฉันจะไปปลูกตรงแม่น้ำตรงนี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดอยากกินแตงโมก็แบบว่ามากินได้เลยนะ เข้าใจไหม เดี๋ยวฉันจะพรวนปลูกแตงโมตรงนี้ให้ นี่ นี่ อ้าว แตงโม อ๋อ ได้แล้วทุกคนนี้ได้แล้ว มาแล้ว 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 อ่า มันมีมุมของมันด้วยนะคะทุกคนที่มันแบบว่าจะไม่เกิดนะ อ่า นี่ค่ะทุกคน แล้วก็ปลูกแตงโมไว้ตรงนี้แหละ อู้ เราไม่ได้กระดูกเลยอ่ะ ถ้ามาเร่งโตมันก็จะได้แตงโมเลยทุกคน เอ้ย ถ้าเกิดหิวก็มากินแตงโมตรงนี้ได้นะ <laughs> แตงโมลูกโตรสหวานให้รับประทานติดอกติดใจ แตงโม KNCrazy มาใหม่ แตงโม KNCrazy มาใหม่ เอ้ยเดี๋ยวเราจะมาขุดแร่กันใช่ปะเออ เรายังไม่ลองใช้เลย เราจะมาขุดแร่กันดีกว่า ฮึบอึบโอ้ยเจ็บ โอเค นี่ทุกคน pickaxe เมลอนของเรานะคะ ใช้ขุดได้ทุกคน พี่คิดว่ามันน่าจะเทียบเท่ากับเอ่อพวกที่ขุดหินมั้งคิดว่านะ เอ้ย เดี๋ยวเราลองเอาไปขุด iron ดูไหมว่ามันขุดได้ไหม ถ้าเกิดมันขุดไม่ได้อะแสดงว่ามันเหมือนกับเอ่อมันเหมือนกับเอ่อ pickaxe wood pickaxe ไม้นั่นเองทุกคน <laughs> มันจะเหมือน pickaxe ไม้หรือเปล่า เราต้องหา iron ก่อนเฮ้ย เจอเจอโอเคโชคดีค่ะทุกคนที่พี่แบบว่าเลือกแบบทางตรงไม่งั้นเมื่อกี้พี่จะขุดลงไปอีกแล้วเนี่ย ลองดูกันดีกว่านะคะทุกคนว่าอุปกรณ์แตงโมนี้นะคะ สามารถขุด iron ได้หรือเปล่านะคะทุกคน เอ้ยขุดได้ เป็นไงขุด iron ได้นะคะทุกคน ก็เท่ากับว่ามันน่าจะเหมือนกับ pickaxe หินนั่นเองนะคะ เฮ้ยขุด iron ได้นะ เฮ้ยอยากรู้เลยว่าจะขุดเพชรได้หรือเปล่า อันนี้อยากรู้เลยอะทุกคน <laughs> ไปหาเพชรไหม อยากรู้เลยว่าจะขุดเพชรแล้วได้เพชรหรือเปล่า มันจะเทียบเท่าแบบเป็นเหมือนกับเอ่อ iron pickaxe หรือเปล่า เอออุ๊ยอยากเจอเพชรเลยอ่ะ หุ้ย หุ้ย เหมือนฟ้าประทาน เหมือนฟ้ารู้ เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคน มันกินได้จริงๆด้วย เมื่อกี้พี่กด shift ใช่ปะ พี่กด shift แล้วมันกินเห็นปะอ่ะเดี๋ยวลองดูใหม่นะคะทุกคน ตอนนี้คือแบบเราหิวประมาณครึ่งนึงนะคะ เรากด shift แล้วกดคลิกซ้ายอันนี้นะมันกินทุกคนมันกินจริงด้วย เฮ้ย กินได้จริงด้วยว้าวก็คือแบบว่าถ้าเกิดหิวนะทุกคนเราก็สามารถที่จะแท้กินกับอุปกรณ์แตงโมของเราได้เลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาเพชรกันดีกว่า ลองดูค่ะทุกคนลองขุดอ่า redstone ดูนะคะ ว่าขุดได้ไหมพี่ว่าไม่ได้ว่ะ อ้าไม่ได้จริงด้วยค่ะทุกคน โอเคถือว่ามันเทียบเท่ากับที่ขุดหินนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือสามารถที่จะขุด iron ได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะขุดพวก redstone หรือว่าพวกเพชรได้แน่นอนค่ะทุกคนแน่นอน แน่ๆเลยทุกคนขุดไม่ได้แน่ๆ เออ ตรงนี้ iron ก็เยอะอยู่นะ เฮ้ย นายอยากจะมาลิ้มลองดาบแตงโมใช่ไหมล่ะอ่านี่มาลองสิอร่อยนะ <laughs> อร่อยนะจะบอกให้ โอเคค่ะทุกคนลองขุดทองดูนะคะ คิดว่าน่าจะขุดไม่ได้นะอ่าขุดแล้วแตกโอเคค่ะ ได้รับรู้แล้วทุกคนว่ามันไม่ได้นะเฮ้ยแต่ขุดอันนี้ทิ้งได้ไหมอ่ะ อ่าขุดได้ โหแผ่นซีดี มีแผ่นซีดีแล้วก็มีกระดูกอะทุกคนมีกระดูก กระดูกกระดูกน่ะ มี name tag ด้วยของไม่ค่อยดีเลยได้บีทรูทมาด้วยล่ะ <laughs> โอเค หิวอีกแล้วค่ะทุกคนแล้วก็กินอุปกรณ์แตงโมของเราได้เลยนะคะ ทุกคนกด shift กินได้เลย อ่าเป็นไง อิ่มท้อง ชิลมากทุกคน แบบคือแบบว่าใช้ของไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยได้ <laughs> ว้ามันจะพังแนว เฮ้ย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 โดนไฟโดนไฟลุกโดนไฟลุกเฮ้ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเป็นไงดาบแตงโมเราโคตรโหดเลยทุกคน <laughs> ตายผมตายแตงโมผมหายหมดเลย <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอุปกรณ์แตงโมของเรานั่นเองนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะทุกคนคือเราสามารถที่จะพกอุปกรณ์แตงโมไปไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เวลาเราหิวเนี่ยเราก็สามารถกินอุปกรณ์แตงโมของเราได้ด้วยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย